สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเรื่องการเรียกใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel กันนะคะ ก่อนเริ่มใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel เพื่อสร้างการนำเสนองานต่างๆ เราจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการเรียกใช้งานโปรแกรมที่ถูกต้องเพื่อให้ใช้โปรแกรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเรียกใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ หลังจากที่เราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์แล้ว การเรียกใช้งานโปรแกรมมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ คลิกที่ปุ่ม Start ที่อยู่บน Taskbar นะคะ เลือกโปรแกรม คลิกเลือก Microsoft Office นะคะ เลือกโปรแกรม Microsoft Office Excel 2007 ค่ะ ค่ะ นี่คือหน้าตาของหน้าต่างโปรแกรม Microsoft Office 2007 นะคะ ค่ะ จบการเรียกใช้งานโปรแกรม Microsoft Office ค่ะ